จริงๆถึงแม้ว่าชื่อภาษาไทยคือกองทุนมหิดลยั่งยืนนะคะแต่สิ่งที่เราพยายามจะสร้างคนสร้างปัญญาสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตอะค่ะเพราะฉะนั้นผลที่ออกมาก็คิดว่าทำให้สังคมยั่งยืนไปด้วย
ครับ การลงทุนเพื่อสังคมนี่มันเป็นการวางเหมือนกับ invest วันนี้สำหรับผลตอบแทนในอนาคต
ใช่ค่ะ
ซึ่งประเทศเราเองก็ต้องการเรื่องนี้มาก
พนักงาน EMS นะครับ EMS มีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าอุบัติเหตุที่ไทยเราเยอะมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยกำลังผลิตคนพิเศษแบบนี้ออกมา
การลงทุนทางสังคมเนี่ยนะคะก็จะเป็นการลงทุนที่คนช่วยบริจาคแล้วก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงกองทุนมหิดลยั่งยืนของเราอะค่ะที่พยายามจะสร้างอะไรเพื่อสังคมเนี่ยมีส่วนเข้าข่ายกับการลงทุนเพื่อสังคมในลักษณะนี้
Mission to the Moon. Continue with your mission.
มุ่งสู่ความสำเร็จของปีนี้ไปกับ Life by Design คอร์สที่จะพาคุณไปพิชิตเป้าหมายและวางแผนชีวิตที่สมดุลไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะแล้วพบกันนะครับ ใน EP นี้นะครับเป็น EP ที่พิเศษมากเพราะว่าทำให้ผมนึกถึงช่วงแรกๆที่เริ่มทำ Mission to the Moon นะครับความคิดของผมในตอนนั้นเนี่ยอยากทำในสิ่งที่ช่วยสังคมให้ดีขึ้นสร้างแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจแบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้เลยนะครับเลยกลายเป็นที่มาของชื่อ Mission to the Moon ภารกิจที่เราต้องทำเพื่อไปให้ถึงดวงจันทร์นะครับในวันนี้เองก็มีอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ก็มี mission ใหญ่มากเหมือนกันนะครับอยากจะไปดวงจันทร์เหมือนกันจากที่ผมฟังมาเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะครับในเรื่องของแนวคิดและความแปลกใหม่ทำให้ผมรู้สึก inspire และตื่นเต้นไปด้วยนะครับโครงการนี้คือกองทุนมหิดลยั่งยืนของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเป็นกองทุนที่มีวิธีการจัดการในรูปแบบใหม่เป็นครั้งแรกของไทยน่าสนใจยังไงไปหาคำตอบกันครับ แขกรับเชิญพิเศษมากๆของเราในวันนี้นะครับผมอยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรายุทธสุภาพรรณชาตินะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารสินทรัพย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับและรองศาสตราจารย์ดรอภิรดีวงศ์กิจรุ่งเรืองนะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการตลาดนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่เป็น เกียรติให้กับรายการของเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอาจจะถามทั้งสองท่านก่อนเลยว่าในช่วงเวลาหลายปีนี้นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบนโลกของเราเนี่ยเยอะมากแล้วก็เร็วมากจริงๆอาจจะเป็นช่วงที่ปรากฏการณ์ของการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เราก็เพิ่งผ่านโรคระบาดครั้งใหญ่มาเนี่ยนะครับทั้งสองท่านมีความเห็นยังไงบ้างครับว่าตอนนี้เนี่ยโลกของเราอยู่ในสถานะที่คนที่
ใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาไปจนถึงคนที่ทำงานเนี่ยเขาควรจะต้องวางวิธีคิดในการใช้ชีวิตยังไงให้เรา อยู่รอดได้ต่อไปแล้วกันใช้คำนี้ดีไหม
ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะก็คือโควิดรวดเร็วมากแล้วก็ disrupt ธุรกิจต่างๆมากมายนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เราก็ต้อง resilience ก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งเลยสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่นักศึกษา ธุรกิจเองก็ต้องปรับเปลี่ยนตัว growth mindset ก็เป็นเรื่องสำคัญเมื่อเราแบบทุกวันนี้คือทุกอย่างโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วเราไม่สามารถยึดติดกับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาค่ะ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงหรือถ้าเราไม่สามารถปรับตัวให้รวดเร็วพอการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเราก็จะตกยุคไป
อืม
นะครับหรือก็เสียเปรียบทางด้านสังคมหรือทางธุรกิจนะครับหรือทางเศรษฐกิจ
บทบาทของภาคการศึกษาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะเพื่อนเพราะว่าโลกข้างนอกเปลี่ยนเร็วมากเนี่ยที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะฮะทางมหิดลเองนี่เราวางแผน roadmap ในการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
การที่เราจะมีเงินทุนของตัวเองเนี่ยเพื่อทำให้สร้างคน ได้ถูก ตามความต้องการประเทศมากขึ้นแล้วมีสมรรถนะตามที่เราต้องการในคนที่เรามีอยู่แล้วอะไรพวกนี้นะครับเป็นความสำคัญมากเลยของมหาวิทยาลัย
ขอเสริมอาจารย์ค่ะก็คือ
ครับ
บทบาทของมหาวิทยาลัยเองก็ต้องปรับตัวไม่ใช่เราเป็นแค่ผู้สอนอาจารย์เองก็ไม่ใช่ lecturer ไม่ใช่ teacher อีกแล้วบทบาทอาจารย์ก็ต้องปรับตัวเป็นผู้ช่วยเขาปรับให้เขาได้ จากที่เขามีไอเดียเราต้องช่วย facilitate เขาให้ไอเดียนั้นมันกลายมาเป็นนวัตกรรม
ขออนุญาตกลับมาถามอาจารย์ปิงที่อาจารย์เล่าให้เราฟังว่า บุคลากร ทางด้านสาธารณสุขซึ่ง ทางมหิดลเนี่ยก็เป็นเรียกว่าโฟกัสทางด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ขาดแคลนมาตลอดใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้ก็น่าจะยังอาจจะยังขาดแคลนมากขึ้นอีกเพราะว่าเรามีผู้สูงอายุมากขึ้นซึ่งต้องการการดูแลมากขึ้นใช่ไหมครับปัญหานี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยอยากจะแก้หรือว่ามีแนวคิดในการแก้เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือเราก็มีการแก้ไขมาตลอด ปรับมาตลอดนะครับแต่ขณะเดียวกันอย่างเช่นพยาบาลที่มหิดลเนี่ยก็อยู่ในศิริราชหรือรามาซึ่งมีโรคประหลาดๆเยอะมากเป็นโรคที่รักษายากเปลี่ยนตับเปลี่ยนไตเปลี่ยนปอดเปลี่ยนอะไรพยาบาลต้องมี
อืม
skill set นะทักษะเนี่ยในการทำงานเนี่ยซึ่งอันเนี้ย skill อันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่ทางคณะ พยาบาลของเราเนี่ยพัฒนาอยู่คือสร้างพยาบาลเฉพาะกิจนะครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ2โรงพยาบาลที่ของในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีสถานดูแลคนแก่ต้นแบบเพื่อเป็นการพัฒนาให้คล้าย nursing home นะครับ
ครับผม
การดูแลผู้สูงอายุเนี่ยอย่างต่อเนื่องระยะยาวตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ป่วยมากป่วยแล้วก็ถึงระยะสุดท้ายเนี่ย เป็นต้นแบบให้กับประเทศไทยอยู่นะครับซึ่งก็มีการดำเนินการอยู่แล้วสิ่งที่เราอยากจะทำเพิ่มนะครับก็คืออย่างเช่นพนักงาน EMS นะครับคือพนักงานฉุกเฉินทางการแพทย์นี่คือคนที่นั่งไปกับ ambulance EMS มีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าอุบัติเหตุที่ไทยเราเยอะติดอันดับโลกมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยกำลังผลิตคนพิเศษแบบนี้ออกมาซึ่งจริงเนี่ยเรากลุ่มแรกเนี่ยก็ไปพัฒนาเป็นอาจารย์ต่อส่งไปเรียนเป็นด็อกเตอร์
ครับ
PhD ทางด้านนี้ในต่างประเทศแล้วกลับมาเป็นครูสอน แล้วถ้าเรามีครูเยอะๆอีกหน่อยเราก็ตั้งโรงเรียนใหม่ได้
อ่า
อะไรเงี้ยในที่อื่นนะครับเพราะจริงๆโรงพยาบาลแต่ละโรงก็ไม่สามารถจะสอนนักเรียนได้ไม่จำกัดนะฮะไม่สามารถจะสอนพยาบาลได้ไม่จำกัดแม้ก็ต้องขยายงานหรือขยายฐานอาจารย์นะครับซึ่งนี่เป็นภารกิจหลักของมหาลัยมหิดลนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้สิ่งที่เราพยายามช่วยมาตลอดซึ่งเราช่วยมาเรื่อยๆนะครับก็คือเราจะมีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ยากจนที่อยากจะเป็นพยาบาลเนี่ยได้มาเรียนโดยที่มีทุนการศึกษาซึ่งทางมหาลัยก็ทำอยู่แล้วแต่เดียวกันอย่างดนตรีเนี่ยแล้วก็พัฒนาด้านเอาดนตรีมาดูแลสุขภาพรักษาทางด้านจิตเวชหรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับขณะเดียวกันเราก็มี
ครับ
computer science ซึ่งดีมากนะครับซึ่งจริงเนี่ยงานหลักของเราตอนนี้คือพยายามจะเอา ICT หรือ Computer Science เนี่ยมาผนวกกับโรงพยาบาลเพื่อทำให้เรามีระบบใหม่ๆตอนนี้เราก็พยายามจะสร้าง บุคลากรที่มีความรู้ทางด้าน AI ใช้ทางด้าน Healthcare และทางอื่นนะครับซึ่งจริงอันนี้ก็อยู่ในมหิดลทั้งหมดนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ทราบนะครับว่าเรามีคณะพวกนี้อยู่ ซึ่งเราอ่ะก็อยากจะมีทุน เพื่อทำให้เราสามารถพัฒนาคนกลุ่มนี้นะครับให้ทำงานในประเทศไทยได้ต่อไป
อืม
ครับ
ครับผมซึ่งก็เป็นที่มาของ Endowment Fund
ถูกต้องครับ
ที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในรายละเอียดนะที่เราเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยเราอยากจะคุยกันเรื่องนี้
ใช่ครับ
อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า Endowment Fund จริงๆแล้วมันแปลว่าอะไรครับ
Endowment Fund เนี่ยหรือเราเรียกในภาษาไทยที่เราตั้งขึ้นมาเองนะครับว่ากองทุนมหิดลยั่งยืนเนี่ยเป็นกองทุนลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งเขาตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เพื่อให้ศิษย์เก่า หรือประชาชนที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยซึ่งเห็นประโยชน์ของมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ อืม
ช่วยบริจาคเข้ามา
อืม
แล้วเงินที่บริจาคเข้ามาเนี่ยจะไปอยู่รวมกันแล้วก็ถูกบริหารด้วยมืออาชีพ
ครับ
เพื่อทำให้ได้ดอกผล เงินต้นจะไม่ถูกแตะแต่เงินดอกผลเนี่ยจะไปทำอะไรก็ได้นะครับเพื่อให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเจริญก้าวหน้า
อืม
โดยไม่ต้องใช้งบประมาณที่ต้องรอนะครับอย่างเช่นงานวิจัยที่ต้องใช้10ปี
อ่า อืม
ทุนนี้สามารถจะทำให้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราใช้แต่ดอกผลเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าดอกผลก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะทุนให้คุณวิจัยเนี่ยต่อเนื่องในที่สุดเป็นนวัตกรรมอันใหม่ที่ช่วยชีวิตคนได้หรืออะไรได้นะครับสมมตินะฮะว่าเราตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่ง
อืม
นะครับอาจจะเป็นกองทุนชื่อของคนคนหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งมันมีจำนวนมากพอเราสามารถบริหารเงินได้ มาจ่ายค่าเล่าเรียนให้นักเรียนพยาบาลทุกคนเราไม่ต้องเก็บค่าเรียนโรงเรียนพยาบาลเลยเวลาเขาจบก็มีความภูมิใจหรือมีความผูกพัน
อืม
กับสถาบันหรือประเทศ อย่างประเทศไทยผม65ผมเกษียณแต่ผมยังทำงานวิจัยอยู่ผมยังสอนหนังสืออยู่ผมยังผ่าตัดได้อยู่ แต่เราไม่มีเงินจ้าง
อืม
ในเมืองเนี้ยในต่างประเทศเนี่ยก็สามารถเอาเงินก้อนนี้ professor คนไหนที่บอกคนนี้เก่งมากแล้วมีกรรมการชุดนี้บอกคนนี้ถ้าเราจ้างเขาไว้เนี่ยเขาจะสร้างประโยชน์ให้ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็เอาเงินเดือนให้เขา
อืม ครับ
โดยผ่าน endowment ก็ยังได้
อืม
เพราะมันเป็นกองทุนเดียวซึ่งสามารถจะให้อะไรต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะเงินมันไม่หมดไงครับเพราะเงินต้นมันยังอยู่แต่ดอกผลเนี่ย
ครับ
มันจะค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆสามารถจะทำอะไรที่แบบ10ปี15
อืม
20หรือทำอะไรที่มันเป็นงานประจำที่ไม่มีวันหายไปเช่นค่าเล่าเรียนเด็กนักเรียนพยาบาลเนี่ย
อืม
มันจะไม่มีวันเลิกทุกคนต้องจ่ายทุกปีผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีคนเห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้มันมีประโยชน์หรือเป็นการระดมทุนแบบใหม่ซึ่งเรามีศิษย์เก่าอยู่เยอะมากนักเรียนพยาบาล
อืม อืม
จบไปปีหนึ่ง400-500คนเนี่ยนะครับ20ปีก็เป็นหมื่นทุกคนขอ100 บาท ทุกเดือนนะครับเราขอ100
ครับ
บาททุกเดือนผมว่าเราได้เงินเป็นล้านนะฮะ บอกโอ้อาจารย์มันก็ได้เงินไม่เท่าไหร่เอง แต่คุณลองคูณ10ปีสิคุณลองคูณ20ปีปีแรกอาจจะจ่ายได้แค่ 10% ของนักเรียนทั้งหมดปีต่อไปก็ได้20แต่เมื่อไหร่มันถึงจุดที่มันจ่ายได้ทุกคน มันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมละผมคิดว่าเป็นการบริจาคเราเรียกว่า crowdfunding ก็คือคนเยอะๆช่วยกันบริจาคน้อยๆแต่มันได้ผลเยอะนะครับ
ครับ
แล้วถ้าทุกคนเข้าใจว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยมันไม่เคยหายไปไหน นะครับถูกบริหารจัดการได้ดอกผลและดอกผลเนี่ยทำบุญไปตลอด นะฮะนี่เขาไปแล้วบุญก็ยังวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าก็น่าจะมี
อืม
ประโยชน์กับคนที่ให้ด้วยนะครับแล้วมันช่วยมหาวิทยาลัยนะครับคือคนส่วนใหญ่ไม่คิดว่ามหาวิทยาลัยต้องใช้เงินจริงเราต้องใช้เงินเยอะมากนะ
อืมอืม
ทุนการศึกษาเราให้ทุกปีตึกรามบ้านช่องต่างๆที่เรามีเราต้องดูแลมันตลอดเนี่ยเพื่อให้มันยังคงอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ในคนรุ่นหลัง นะครับอันนี้คือเราต้องหาเงินมาทำตลอดนะครับซึ่งอย่างที่ทราบว่าเศรษฐกิจมันก็ขึ้นขึ้นลงลงงั้นบางปีมหาลัยไม่มีเงินจะทำยังไงนะครับก็คงผมคิดว่าหลายๆอย่างที่มันมีประโยชน์เนี่ยจะต้องมีความต่อเนื่องมีความยั่งยืน
อืม ครับ อืม
ถ้ามันยั่งยืนเนี่ยมันจะทำให้ประโยชน์มันเกิดขึ้นได้ยาวนาน
อาจารย์จูนมีอะไรเสริมไหมครับในเรื่องของ Endowment Fund ครับ
คือจริงๆถึงแม้ว่าชื่อภาษาไทยคือกองทุนมหิดลยั่งยืนนะคะแต่สิ่งที่เราพยายามจะสร้างคนสร้างปัญญาสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตอะค่ะเพราะฉะนั้นผลที่ออกมาก็คิดว่าถึงแม้ชื่อจะกองทุนมหิดลยั่งยืนแต่ว่าเราพยายามจะทำให้สังคมยั่งยืนไปด้วย
ครับ อืม
นะคะสิ่งที่เราสร้างก็คือ เมื่อทุกคนบริจาคมาจริงๆขอโยงไปกับ TDRI ก่อนละกันค่ะคือ TDRI เขาได้ศึกษาว่าคนไทยบริจาคประมาณคุณทัพลองทายนะคะ
ต่อคนเหรอฮะ
ต่อปีหนึ่งอะค่ะโดยรวมคนไทยทั้งหมดเนี่ยคิดว่าบริจาคหนึ่งปีละ
อ๋อ
เท่าไหร่คะ
รวมทุกอย่างเลยไหมฮะ
รวมคนไทยทุกคนปีหนึ่งอะ คิดว่าเยอะแค่ไหนคะ
น่าจะเยอะมากนะเพราะคนไทยก็เป็นคนชอบบริจาคอยู่พอสมควรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะคือประมาณ 70,000 ล้านบาท
อืม
TDRI อะค่ะเขาก็มองว่าอยากให้คนเนี่ยปรับ mindset ว่าการบริจาคควรจะเป็นการลงทุนทางสังคม
อืม
คือการบริจาคที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นการบริจาคที่หลายๆองค์กรเราบริจาคไปเราไม่รู้ว่าเขาเอาเงินไปทำอะไร
อืม
ไม่รู้ว่าเงินสุดท้ายแล้วเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบไหนซึ่ง TDRI ก็ได้พบว่าเงินส่วนใหญ่ที่นำไปช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็คือเป็นให้เงินหรือว่าให้สิ่งของ แต่องค์กรที่ช่วยเหลือสังคมที่ได้รับเงินไปเนี่ย ไม่ค่อยจะนำเงินตรงนั้นไปแปลงให้มันเป็นบริการหรือนวัตกรรมเพื่อประชาชนฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจริงๆมันอาจจะอยู่ในระดับไม่มากแล้วก็จะต้องมาระดมทุนอยู่เรื่อยๆค่ะทีนี้กลับมาตรงการลงทุนทางสังคมเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นการลงทุนที่ คนช่วยบริจาคแล้วก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงเขาก็เลยเรียกว่าการลงทุนตรงนี้ก็เลยคิดว่ากองทุนมหิดลยั่งยืนของเราอะค่ะที่พยายามจะสร้างอะไรเพื่อสังคมเนี่ยก็
ครับ
มีส่วนเข้าข่ายกับการลงทุนเพื่อสังคมในลักษณะนี้เพราะว่าตัวกองทุนมหิดลยั่งยืนนะคะโครงการที่เราจะนำไปพัฒนาหลังจากที่เราได้รับเงินช่วยเหลือสนับสนุนจากหลายๆท่านเนี่ยนะคะก็คือเราจะมีในการนำไปสร้างคนสร้าง
อืม
talent อย่างที่อาจารย์พูดถึงนะคะว่ายังมีอาชีพอีกหลายอาชีพที่ขาดแคลนเพราะฉะนั้นการให้ incentive เป็นทุนการศึกษาก็จะทำให้มีนักศึกษามาเรียน paramedic ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของ EMS มากขึ้น
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเมืองไทยก็เราก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มี แพทย์ที่เก่งใช่ไหมคะแต่ว่ามืออาชีพณจุดเกิดเหตุเรายังขาดแคลนอยู่มากขั้นต่ำเนี่ยเราควรจะมี
อืม
35,000 คนใน 5 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นหลายๆคนอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็น สาเหตุของการเสียชีวิตระดับต้นๆใช่ไหมคะในบางพื้นที่เนี่ยกว่าคนเจ็บจะไปถึงโรงพยาบาลเขาทนเจ็บไม่ไหว
อืม
อันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ขาดแคลนแต่นอกจากแพทย์พยาบาลนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ก็ยังมีอาชีพอื่นๆที่อาจจะเป็นอาชีพเฉพาะทางที่เราอยากจะสนับสนุนให้นักศึกษามาเรียนมากขึ้นนะคะเช่นนักฟิสิกส์การแพทย์ แล้วก็มีอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจคือเรียกว่า Inclusive Society Technologist คือจะเป็นส่วนหนึ่งของดีกรีที่เรียกว่า Creative Technology ค่ะเขาก็จะได้เรียนรู้สื่อใหม่ๆเพื่อที่เขาจะทำสื่อเพื่อให้สังคมเท่าเทียม
อืม
สื่อเพื่อช่วยผู้พิการทางสายตาทางการได้ยินและอื่นๆนะคะ
อืม
มีอาชีพอื่นๆเช่นสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้
อืมอืม
PM 2.5 นี่คือแบบ ทำให้คนเป็นมะเร็งเยอะมากใช่ไหมคะมันก็มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่นักเรียนนักศึกษายังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ใช่
เราก็อยากจะใช้ ให้เงินให้ทุนสนับสนุนเนี่ยค่ะเพื่อเป็น incentive ให้น้องๆนักศึกษามาลงเรียนในวิชาที่สำคัญต่อประเทศในอนาคต
อืม
วิชาเฉพาะทางอาจจะเป็นวิศวกรด้าน AI ด้านหุ่นยนต์ด้านปัญญาประดิษฐ์จริงๆเราก็มีทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยค่ะผลิตนักศึกษาในกลุ่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆเพื่อตอบสนองกับความต้องการในอนาคต
ครับอันนี้ผมชอบมากเลยว่าการลงทุนเพื่อสังคมนี่มันเป็นการวางเหมือนกับ invest วันนี้สำหรับผลตอบแทนในอนาคต
ใช่ค่ะ
ซึ่งประเทศเราเองก็ต้องการเรื่องนี้มากใช่ไหมครับอาจารย์เพราะว่าเราเองก็เราก็คุยกันอยู่เยอะนะว่าประเทศเราตอนนี้เหมือนกับคล้ายๆกับหมดอาวุธ และอาวุธใหม่ๆที่จะไปสู้กับข้างหน้าเนี่ยเราก็เริ่มหมดอาวุธไปพอสมควรเราก็ต้องการ อาวุธใหม่ๆเข้ามานี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการใช่ไหมครับผมเคยอ่านผมจำได้ว่าในต่างประเทศเนี่ยนอกจากศิษย์เก่าแล้วก็ ชุมชนแล้วเนี่ยบริษัทห้างร้านจำนวนมากที่เป็นบริษัทโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยก็
ใช่ครับ
เรียกว่าบริจาคเงินกันไม่ใช่น้อยๆเยอะมากใช่ไหมให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆผมเข้าใจว่ามหาวิทยาลัยอย่างที่ดังๆในปีหนึ่งเขาได้เงินบริจาคเป็นหลักพันล้านเหรียญก็มี
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะบางมหาวิทยาลัยที่ดังๆ
ผมยังคุยกับอาจารย์จูนบ่อยๆว่าจริงๆเราต้องการสักหมื่นล้าน
อืม
นะครับถ้าเราหาได้ภายใน10 ปีก็เรียกว่า success นะครับคือมันไม่ใช่ง่ายแต่หมายถึงว่ามันก็เหมือน mission to the moon อ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายแต่ว่าเราก็ไปได้แต่ต้องมองไปข้างหน้าแล้วก็ทำสม่ำเสมอถ้าเราชวนคนบางคนให้มาช่วยบริจาคอย่างในกองทุนมหิดลยั่งยืนเนี่ยผมยังพูดเสมอว่าการบริจาคในกองทุนมหิดลยั่งยืนมันไม่ใช่บริจาค
ครับ
มันเป็นการลงทุน
อืม
คล้ายๆซื้อหุ้นมหิดล
อ่ะ
นะครับแต่หุ้นในนี้คุณขายไม่ได้แต่ว่ามันให้ปันผลออกมาแล้วไปทำอะไรเยอะแยะเลยที่คุณคิดไม่ถึง นะครับแต่เราพยายามจะทำให้คุณรู้ว่าเราทำอะไรเงินปันผลไปทำอะไรบ้างไปให้ทุนนักศึกษาพยาบาลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณจะรู้เลยว่าเงินที่คุณให้มาเนี่ย
อืม ครับ
มันทำงานอะไรให้คุณบ้างผมคิดว่าเป็นมิติใหม่มันน่าจะต้องต่อเนื่องมาจากตอนที่เราเริ่มขอบริจาคนะครับคือต้องให้คนที่บริจาคเขารู้ว่า1เงินต้นคุณอยู่ปลอดภัยแน่นอนอันที่2ก็คือว่าดอกผลมันไปทำอะไรเนี่ยเราให้คุณรู้นะคุณบริจาค100
ครับ
บาทอาจจะให้ทุนการศึกษา2 บาท3 บาทแต่มันให้ทุกปีปีหน้าคุณให้อีก100นึงก็กลายเป็น4 บาทใช่ไหมแต่เราไม่คิดว่าคุณต้องทำเยอะๆจนหมดจนแบบเยอะมากนะครับแต่ก็มีบางคนที่ก็อาจจะมีเยอะมากก็อยากจะทำทันทีนะครับแล้วในที่สุดพอเขาทำปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโอเคนี่คือสิ่งที่เขาได้ทำแล้วก็ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง
อืม
นะครับอาจจะไม่ใช่ชื่อตึกนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบโอ้โหเนี่ยนักเรียนโรงเรียนพยาบาลเนี่ย ทุนชั้นหมดเลยคนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งสามารถทำได้ในกรณีนี้นะครับซึ่งในอดีตเราทำไม่ได้
อืม
ครับ
ครับก็เป็นความยั่งยืนรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผม
จริงที่ผ่านมาเมื่อกี้พูดเรื่อง การช่วยเหลือในการพัฒนาคนซะเยอะนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามอยากจะช่วยเหลือพัฒนาก็คือนวัตกรรม
อืมครับ
เพราะอย่างที่ก่อนหน้านี้พูดถึงคือนักวิจัยของเราก็มีจำนวนเยอะพอสมควรนะคะที่มีศักยภาพด้วย แต่ว่า เหมือนที่คุณทัพเคยเป็น shark อะค่ะคอมเมนต์บ่อยๆที่ shark ปฏิเสธก็คือ คนยังไม่มี prototype
อืม
ที่ดีที่พอที่พร้อมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ทุกวันนี้มี Angel Investor ที่จะพร้อมสนับสนุน แต่ว่าหลายๆคนยังไม่ไปถึงจุดที่พร้อม เราก็เหมือนจะเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วย bridge gap ตรงกลางระหว่าง Angel Investor กับคนที่มีไอเดีย เราก็ช่วยสนับสนุนเขา เรามี innovation space มีสถาบันที่ช่วยบ่มเพาะเขาให้เขาพร้อม แชร์ประสบการณ์คำแนะนำเขา มีทุนมาช่วยสนับสนุนให้เขาพร้อมเพื่อวันหนึ่งเขาสามารถไป pitch กับ Angel Investor เพื่อให้ได้ทุนมาเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
อืมครับแล้วก็ประเทศไทยเองก็ต้องการนวัตกรรมในหลายด้านมากนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราเองก็
ใช่
อย่างที่ว่าก็คือเราอันนี้เป็นหนึ่ง ในการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อีกส่วนหนึ่งของ กองทุนมหิดลยั่งยืนนะคะที่เราอยากจะสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต อยากสร้างแพลตฟอร์มที่ทำให้ทุกคนหลังจากจบไปแล้วเนี่ยก็คือยังได้พัฒนา skill ต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ตัวอย่างหนึ่งของ มหิดลนะคะก็คือจะมีเรามีวิทยาเขตที่กาญจนบุรี เป็นต้นแบบความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนนักศึกษาที่ไปเรียนนะคะก็ต้องได้เข้าไปเรียนกับไปทำงานกับคนในชุมชน คนในชุมชนเองได้รับ skill ใหม่นักศึกษาอาจารย์เองได้รับ ประสบการณ์ภูมิปัญญาจากคนในชุมชนทุกอย่างทำงานด้วยกันได้ดีแล้วก็พอจบไปนักศึกษาก็สามารถไปช่วยเหลือคนในจังหวัดนั้นได้ด้วยต้นแบบความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนของที่วิทยาเขตกาญจนบุรีอะค่ะถ้าเกิดต้นแบบตรงนี้สามารถกระจายไปอยู่จังหวัดอื่นๆด้วย นักศึกษาได้กลับบ้านเกิดได้ทำงานในบ้านเกิดมันก็ทำให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
ไม่ใช่เฉพาะนักศึกษา ทุกวันนี้นักศึกษาเข้ามาเรียนในเมืองแล้วก็สุดท้ายก็ทำงานในเมือง ไม่ได้กลับบ้านเกิดฉะนั้นความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนมันก็ต้องกระจายไปในทุกๆจังหวัดด้วยค่ะ
อืม ครับผม
ครับอย่างยกตัวอย่างให้ก็ได้อย่างเมืองกาญเนี่ย เราก็ให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปเข้าไปในหมู่บ้านนะครับดูว่าชาวบ้านเขาทำมาหากินอะไรกันอาเช่นเก็บของป่า เขาก็เข้าไปกับชาวบ้านไปดูว่าเก็บของป่านี่ทำอะไรเอาน้ำผึ้งมาขายทำไงให้มันมีความยั่งยืนเก็บไอ้พวกเนี่ยของป่ามาขายเนี่ยทำไงให้มันสามารถจะ renewable sustainable
อืม
นะครับแล้วเอาของมาปุ๊บเนี่ยช่วยเรื่องการตลาด
อืม
ทำยังไงเพื่อให้มีคนซื้อราคาได้เหมาะสม
ครับ
นะครับคือพอทำอย่างเงี้ยมันจะครบวงจรเด็กเนี่ยก็สามารถจะมีงานทำคือจบปริญญาตรีเนี่ยไม่ใช่หางานทำง่ายๆนะปัจจุบันที่ไม่ใช่หมอพยาบาลหรืออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
พวกนี้เขาสามารถจะแบบรับงานเป็นกับอำเภอเขากับจังหวัดกับอบต.หรืออบจ.เพื่อทำงานในช่วยชาวบ้านสร้างความคิดใหม่ๆในการสร้างอาชีพอะไรพวกนี้นะครับพัฒนาวัสดุยังไม่โดนเราก็ทำเรื่องสับปะรดเนี่ยทิ้งใหญ่เยอะมากเรามาทำเป็นผ้า นะครับพัฒนาทำไฟเบอร์หรืออะไรเงี้ยคือในที่สุดอ่ะมันต้องมีคนเนี่ยที่ทำแบบนี้คือไม่ใช่นักเรียนเรียนจบหลักสูตรได้ปริญญามาแล้วก็ต้องบินไปเมืองนอกเพราะไม่มีอะไรที่ทำในประเทศเลยหลายๆอย่างเนี่ยในประเทศเรามีอะไรให้เรียนรู้เยอะมากนะครับแล้วก็เนี่ยเรามี3วิทยาเขตนะครับคือที่อำนาจเจริญนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เกษตรกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยนครสวรรค์แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการประมงการอะไรเงี้ยคือเรามีคณะพวกนี้นะครับแต่มันก็ยังเล็กอยู่และอย่างที่บอกก็คือว่า พวกเนี้ย มันก็ยังขาดเงินถ้าเกิดมีเงินเราสามารถทำให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้มากขึ้นช่วยตั้งโรงงานต้นแบบเนี่ย for example นะครับกับเรื่องของปลาน้ำจืดที่จับได้ในนครสวรรค์นะครับวิธีบำบัดน้ำดูแล ecosystem หรือพัฒนาให้เป็น tourist spot อะไรซึ่งจริงมันมีประโยชน์กับประเทศทั้งนั้นนะแต่ว่าเราขาดคนที่มีความรู้แบบองค์รวมความฝันอย่างหนึ่งของมหิดลนะก็คือสร้างคนที่ทำงานพิเศษแบบเนี้ยนะครับ ecosystem ที่แบบว่าเป็น mass นะครับก็อย่างเช่นบึงบรเพชรอย่างเงี้ย
อืม
มีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับบึงบรเพชรที่จบจากมหิดลเลยเป็น PhD
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ทำวิจัยกับมันตลอดทำให้พัฒนาพื้นที่ชาวบ้านก็มีงานทำใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราอยากมีส่วนร่วมก็คือช่วยพัฒนาเศรษฐกิจยั่งยืนให้กับพอเพียงแล้วก็ยั่งยืนให้กับชุมชน
งั้นขออนุญาตถามอาจารย์ปิงกับอาจารย์จุลเป็นคำถามปิดท้ายเลยแล้วกันนะฮะเนื่องจากเวลาเรากำลังพอดีเลยตอนนี้นะครับ
ในฐานะที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นสถาบันสำคัญของประเทศไทยเนี่ยนะครับอาจารย์มองภาพในอนาคตเนี่ยว่าเราอยากวางตัวเอง ในเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศนี้เนี่ย ในบทบาทฐานะอะไรบ้างมันแล้วมันเปลี่ยนไปจากวันนี้หรือเปล่า
ในอนาคตมองว่าผู้ที่จะมารับบริการกับสถาบันการศึกษาไม่ใช่แค่นักศึกษาอายุ 18 ถึง 20 กว่าฉะนั้นด้วยเทรนด์ผู้สูงอายุอะค่ะ segment ในอนาคตก็คงเราอยากจะเห็นว่าเราพยายามช่วยเขาในทุกๆช่วงชีวิตของเขามหิดลอยากเป็นส่วนหนึ่งอยากช่วยสังคมผ่านนวัตกรรมผ่านหลักสูตรต่างๆผ่านแพลตฟอร์มที่จะได้แชร์ความรู้ผ่าน Innovation Space นักวิจัยนักศึกษาประชาชนทั่วไปสามารถมาใช้พื้นที่ได้เรามีเครื่องมืออย่าง 3D printer และอื่นๆที่ถ้าเขามีไอเดียเขาสามารถเข้ามาได้รับคำแนะนำในการใช้เครื่องมือแล้วก็แปลงไอเดียให้มันเกิดขึ้นจริงซึ่งมันสอดคล้องกับความเชื่อของเราว่าความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้เราแชร์ความรู้กันแล้วก็นำความรู้นั้น transform ให้มันเป็น tangible object ค่ะเป็นนวัตกรรมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนก็สามารถได้รับประโยชน์อย่างที่พูดถึง paramedic ก่อนหน้านี้ค่ะถ้าเกิดคนช่วยสร้าง paramedic สุดท้ายแล้วถ้ามี paramedic เกิดขึ้น เขาก็ได้รับประโยชน์จากการที่มีแพทย์มีนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เพิ่มขึ้นประโยชน์มันก็จะกลับมาหาทุกๆท่านด้วยค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับสำหรับข้อมูลความรู้แล้วก็จริงๆเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ชมผู้ฟังของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าเราได้มุมมองได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจนะครับได้เห็น mission ของทางมหิดลด้วยนะครับซึ่งฟังแล้วเนี่ยเราก็แอบอดลิงก์กับ mission ของ Mission to the Moon ไม่ได้นะว่าจริงๆเราก็มองเห็นเรื่องนี้เรื่องพัฒนาคนนะครับเรื่องพัฒนาทักษะของผู้คนแล้วก็เรื่องนวัตกรรมเนี่ยเป็นแนวคิดที่คล้ายกันจริงๆนะครับผมเชื่อว่าในธุรกิจต่างๆเองเรามีเป้าหมายที่คล้ายๆกันนะครับเราอยากให้สังคมดีขึ้นเราอยากให้ประเทศไทยดีขึ้นเรามองเห็นปัญหาแต่ว่าเราก็มองเห็นโอกาสเช่นเดียวกันนะครับเส้นทางของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจที่อยากจะทำเต็มที่เช่นเดียวกับกองทุนมหิดลยั่งยืนนะครับทุกวันนี้โลกเราเนี่ยพบกับ Digital Disruption ในหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายที่เราเจอในวันนี้และกำลังจะเจอในอนาคตอันใกล้นี้นะครับการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับบางทีเป็นแค่หลักเดือนบางทีเป็นหลักปีนะครับและแน่นอนเวลาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะส่งผลกระทบกับชีวิตของพวกเราบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับการสร้างองค์ความรู้แบบเรียนรู้ตลอดชีวิตนี่นะครับจึงเป็นพื้นฐานที่มั่นคงมากๆเช่นเดียวกับวิธีคิดของมหาวิทยาลัยมหิดลกับกองทุนมหิดลยั่งยืนนะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้างความพร้อมในการรับมือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจเลี่ยงได้ในอนาคตให้กับทุกคนนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรายุทธสุภาพรรณชาตินะครับและรองศาสตราจารย์ดร.อภิรดีวงศ์กิจรุ่งเรืองนะครับที่ทั้งสองท่านให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ใน Mission to the Moon EP หน้านะครับสวัสดีครับ ผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับและเชื่อมั่นว่าการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยต่อชีวิตและยกระดับสุขภาวะของคนไทยให้อยู่ดีมีสุขกันมากขึ้นสามารถร่วมบริจาคให้กองทุนได้ผ่านการสแกน QR Code นะครับเพื่อบริจาคให้กับกองทุนนี้ตามภาพที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลย หรือคลิกอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับและการบริจาคผ่านกองทุนเนี่ยยังสามารถลดหย่อนภาษีได้2เท่าของเงินบริจาคอีกด้วยนะครับ
พบกับรายการสามพันศาสตร์ที่จะพาทุกคนมาท่องในโลกของสารพันศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ เจาะลึกคำถามเกี่ยวกับชีวิตของผู้คน และไขข้อข้องใจไปพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญ ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรง รับชมได้ทางช่อง Mission To The Moon
สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง50 บาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.